บริษัทเทคโนเมดิคอลจำกัดมหาชนหรือ TM โดยดร.สุนทรีจันลงบุตร ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร แนะนำเครื่องผลิตออกซิเจน Ease By Invacare สำหรับใช้กับผู้ป่วยโรคปอดที่ต้องการออกซิเจนเข้มข้น เช่นผู้ป่วยโรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง COPD หรือผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโควิด -19 เนื่องจากเป็นเครื่องผลิตออกซิเจนเข้มข้นจากอากาศ ที่สามารถผลิตออกซิเจนได้ไม่น้อย กว่า
Oxygen supply starting continuous mode.
90% มีอัตราการไหลของออกซิเจน Flow Rate ได้ในช่วงไม่น้อยกว่า 0-5 ลิตรต่อนาที เครื่องผลิตออกซิเจน Ease By Invacare สามารถใช้งานที่บ้านหรือสถานพยาบาล ทั้งยังมี Nebulizer Mode สามารถใช้พ่นยาได้ต่อเนื่อง 4 ชั่วโมง และมีสัญญาณเตือนเมื่อเปอร์เซ็นต์ความเข้มข้นของออกซิเจนลดต่ำน้อยกว่า 82% นอกจากนี้แล้วยังมีชุดดักจับไนโตรเจน มีอายุการใช้งานไม่น้อยกว่า 20,000 ชั่วโมง สำหรับระบบกรองภายในตัวเครื่องนั้น เป็นกรองแบบ 2 ชั้น มีกรองทั่วไป 1 ชั้น และมี HEPA filter กรองละเอียด สามารถกรองฝุ่นที่มีขนาดเล็ก ละอองเกสร ควัน แบคทีเรีย และเชื้อราที่ลอยอยู่ในอากาศ สามารถใช้งานต่อเนื่องได้ 6 ชั่วโมง ที่สำคัญ ตัวเครื่องมีระบบสัญญาณเตือนในกรณีที่เครื่องขัดข้องไม่พร้อมใช้งาน โดยแสดงข้อความหรือ Error Mode โดยผู้ที่สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่โทรศัพท์ 1360 ต่อ 8101 8102 และ 8105 Line @TMCareShop Facebook Page TM Care Shop และ TM Care Shop Live www.tmcareshop.com Lazada Shopee และ TikTok